สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นโดยทั่วไปและมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรง จังหวัดอุบลราชธานี มีอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดหกสอง เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ ห้าจุดสามแปด เมตร อัตราการไหล หกจุดสามศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ไอ ดี เจ็ด ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ สาม ป สู้ภัยแล้ง ป ที่หนึ่ง ปรับแปลงนาโดยการขุดแหล่งน้ำสำรองในไร่นา ปที่สอง ปลูกพืชตามแผนที่เจ้าหน้าที่แนะนำ ปที่สาม ประหยัดน้ำโดยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน